สุดท้าย
เขาบอกว่าเนสกาแฟกำลังจะขาดตลาด เราต้องรีบกินซะก่อน เดี๋ยวไม่มีขายนะต้องรีบกินก่อน จัดไปรสชาติแรกเข้มข้น สีแดงแรงฤทธิ์ ฮ่าฮ่า เนสกาแฟเนสกาแฟอ่า เนสกาแฟเทเลย อืม สีแดงแรงฤทธิ์ เช้าเช้า น้ำร้อนๆ สักครึ่งแก้ว อืม อืม หอมมากๆเลย สุดยอด เช้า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  เนสกาแฟ อืม ร้อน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  เขาบอกว่า จะไม่ผลิตแล้วนะครับ เนสกาแฟ ที่มีขายตามท้องตลาดตอนนี้ใครหาซื้อได้ก็ รีบหาซื้อนะครับเขาจะไม่ผลิตแล้ว สุดท้ายแล้ว ที่มีในสต็อกขายหมดก็คือหมดกันนะครับ อืมรสชาตินี้กลมกล่อม นะฮะอันนี้สีเขียวน่าจะเข้มข้นนะน่าจะเข้มข้นเดี๋ยวจะลองอีกนะฮะ อ่าซื้อมาสองอย่างเลยวันนี้นะครับ กาแฟกันครับตอนเช้านี่ กามร้อน ดั้งเดิมเลย เช้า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  สั่งเลย ลองสีเขียวบ้าง ลองสีเขียวบ้าง อ่าลองสีเขียวบ้าง สีนี้สีนี้สีนี้ นี่สีเขียวสีเขียวสีเขียว ลองมาสองรสชาติเลย ปกติกินเบอร์ดี้นะแต่วันนี้เห็นว่า เนสกาแฟจะขาดตลาดนะครับ ลองซะก่อน เดี๋ยวไม่มีโอกาสได้ลองก็เปลี่ยนยี่ห้อใหม่แล้ว แหมนี่สีเขียวสีเขียว สีเขียวเข้มข้นเข้มข้น กาน้ำร้อน ดั้งเดิม ร้อนร้อน แหม กินสองอย่างเลยวันนี้สะใจ อืมเมื่อคืนนอนดึกด้วย อืมสีเขียวจะรสชาติมองเข้มกว่าสีแดง ไม่หวานด้วย อืมสีเขียวเข้มข้นจริงไม่หวาน สีแดงก็จะออกรสกลมๆหน่อย อืม ถูกใจสีเขียวครับสำหรับคนไม่กินหวานนะครับถูกใจสีเขียวครับ สีแดงก็ คนทั่วไปรสชาติกลมกล่อมกินง่ายแหม สีเขียวก็จะขมหน่อย ชอบชอบสีเขียวชอบชอบ ขมดี ไปหาซื้อกันนะครับบ๊ายบาย